เคยไหมคะ ที่บางครั้งความโกรธมันเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เหมือนระเบิดที่พร้อมจะประทุได้ทุกเมื่อ และพอเราเผลอปล่อยออกไป กลับรู้สึกเหนื่อย เสียพลัง เสียโอกาส แต่จริงๆ แล้วความโกรธไม่จำเป็นต้องเป็นพลังลบเสมอไปนะคะ มันสามารถถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังบวก ที่ขับเคลื่อนชีวิตเราให้ก้าวไปข้างหน้าได้ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ 7 วิธีเปลี่ยนความโกรธให้กลายเป็นพลังบวก รับรองว่าถ้าใครกำลังเจอกับอารมณ์ร้อนๆ หรือเคยรู้สึกว่าตัวเองถูกความโกรธครอบงำอยู่บ่อยๆ คลิปนี้จะช่วยให้คุณมองความโกรธในมุมใหม่ และใช้มันให้เกิดประโยชน์ได้จริงค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mindset มั่งคั่ง ที่นี่เราจะพาคุณพัฒนาแนวคิด เติมแรงบันดาลใจ และสร้างพลังบวกให้ชีวิตค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ 1. หายใจลึกๆ ก่อนตอบสนอง ใช้เวลา 10 วินาที เปลี่ยนโกรธให้สงบ บางครั้งความโกรธมันก็มาแบบไม่ให้เราตั้งตัวเลยค่ะ อยู่ดีๆ มีคำพูดหนึ่งประโยค การกระทำเล็กๆ หรือเหตุการณ์บางอย่างก็สามารถจุดไฟในใจเราได้ทันที แล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไร เรารีบตอบสนองด้วยอารมณ์ที่พุ่งขึ้นโดยไม่ผ่านการกลั่นกรอง สุดท้ายผลลัพธ์ที่ออกมาอาจกลายเป็นคำพูดหรือการกระทำที่เราต้องมานั่งเสียใจภายหลัง ทั้งที่จริงๆ แล้ว ถ้าเราหยุดเพียงไม่กี่วินาที ทุกอย่างอาจไม่จบลงแบบนั้นก็ได้ การหายใจลึกๆ ก่อนตอบสนอง คือวิธีการง่ายที่สุดที่ใครๆ ก็ทำได้ แต่หลายคนกลับมองข้ามไป ทั้งที่กลไกของการหายใจ สัมพันธ์โดยตรงกับระบบประสาทและอารมณ์ของเรา เวลาที่เราโกรธ ร่างกายจะเข้าสู่โหมด สู้หรือหนี หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันพุ่งสูง สมองจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดทำให้เราอยากโต้กลับทันที แต่เมื่อเราหยุดหายใจลึกๆ สัก2-3ครั้ง มันเหมือนกดปุ่มรีเซ็ตให้ร่างกายกลับสู่สมดุล ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกจะถูกกระตุ้นทำให้หัวใจเต้นช้าลง ความตึงเครียดในกล้ามเนื้อลดลง และสมองเริ่มคิดอย่างมีเหตุผลมากขึ้น เพียง 10 วินาทีที่เราให้กับตัวเองในการหายใจลึกๆนั้น จริงๆ แล้วเป็น 10 วินาทีทอง เพราะมันช่วยป้องกันไม่ให้เราพูดหรือทำในสิ่งที่เราจะเสียใจภายหลัง ลองนึกดูสิคะ ระหว่างการตอบโต้ด้วยอารมณ์ที่พุ่งพล่าน กับการตอบกลับด้วยคำพูดที่ผ่านการย่อย และคิดแล้ว ผลลัพธ์มันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่แน่ใจว่ามัน work จริงไหม ลองนึกถึงเหตุการณ์สมมุติแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าคุณอยู่ในที่ทำงาน แล้วมีเพื่อนร่วมงานพูดเหน็บแนมคุณกลางที่ประชุม ถ้าในวินาทีนั้นคุณโต้ตอบทันทีด้วยอารมณ์ โมเมนต์นั้นอาจบานปลายเป็นความขัดแย้งที่สร้างบาดแผลระยะยาว แต่ถ้าคุณเลือกที่จะหายใจเข้าลึกๆ นับ1ถึง10 แล้วค่อยพูดออกไป คุณอาจจะเลือกใช้คำที่สุภาพขึ้น ควบคุมโทนเสียงให้นิ่งขึ้น และตอบกลับด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ทำให้สถานการณ์ไม่เลวร้ายลง แถมยังทำให้คุณดูน่าเชื่อถือมากขึ้นด้วย ตัวอย่างที่ชัดเจนคือเนลสันแมนเดลา อดีตประธานาธิบดีแอฟริกาใต้ หลังจากถูกจองจำยาวนาน 27 ปี เขากลับออกมาโดยไม่ใช้ความโกรธเป็นอาวุธในการตอบโต้ เขาเคยพูดถึงการฝึกหายใจและการควบคุมสติว่า เป็นสิ่งที่ทำให้เขาไม่แตกสลายทางจิตใจ ระหว่างการถูกคุมขัง ถ้าคนที่เผชิญกับความอยุติธรรมขนาดนั้นยังเลือกที่จะหายใจ ละทิ้งอารมณ์ชั่ววูบ แล้วเดินหน้าด้วยเหตุผลและสติได้ เราทุกคนก็ทำได้เช่นกันค่ะ ดังนั้น ครั้งหน้าที่คุณโกรธ ลองบอกตัวเองเบาๆว่า หยุดก่อน แล้วหายใจเข้าลึกๆ นับในใจถึง 10 ก่อนที่จะตอบสนอง มันอาจดูเป็นวิธีเล็กๆ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ใหญ่เกินคาด เพราะคุณไม่ได้แค่ดับไฟโกรธเท่านั้น คุณกำลังสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับตัวเอง ในฐานะคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ คนรอบตัวจะรู้สึกปลอดภัย และเชื่อใจคุณมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ คุณเองจะไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลัง เพราะคำพูดหรือการกระทำที่เกิดขึ้นตอนขาดสติ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ แล้วคุณจะเห็นว่า 10 วินาทีเล็กๆ นี้แหละ คือกุญแจที่ทำให้ใจสงบ และทำให้ความโกรธกลายเป็นพลังที่คุณควบคุมได้ค่ะ 2. เปลี่ยนความโกรธเป็นแรงผลักดัน ใช้อารมณ์ลบเป็นเชื้อเพลิงทำสิ่งสร้างสรรค์ หลายครั้งที่เราโกรธจนรู้สึกว่าพลังงานในตัวมันพุ่งพล่าน เหมือนมีไฟบางอย่างกำลังลุกไหม้ในอก ความโกรธนั้นถ้าเราไม่รู้จักจัดการ มันก็จะกลายเป็นไฟที่เผาทำลายทั้งตัวเรา และความสัมพันธ์รอบข้าง แต่ถ้าเรารู้จักหันพลังนั้นไปในทิศทางที่สร้างสรรค์ ความโกรธกลับกลายเป็นเชื้อเพลิง ที่ทำให้เราลุกขึ้นมาสร้างผลงานทำสิ่งใหม่ หรือเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างมหาศาล เพราะความโกรธเป็นหนึ่งในอารมณ์ที่มีพลังสูงที่สุดของมนุษย์ มันทำให้หัวใจเต้นแรง เลือดสูบฉีด สมองตื่นตัว ร่างกายพร้อมจะเคลื่อนไหวทันที แต่สิ่งสำคัญคือ เราจะเลือกใช้พลังนี้ยังไง ถ้าเราใช้มันเพื่อทะเลาะ ด่ากลับ หรือทำร้ายคนอื่น มันก็จะหมดไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่ถ้าเราหยิบมันมาแปลงเป็นแรงฮึดในการทำงาน ลงมือทำสิ่งที่เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ มันจะกลายเป็นพลังที่ยั่งยืน ตัวอย่างง่ายๆ สมมุติคุณถูกตำหนิอย่างไม่เป็นธรรมในที่ทำงาน แทนที่จะเอาเวลาทั้งหมดไปโต้เถียง หรือเก็บความโกรธไว้ในใจ คุณอาจใช้พลังนั้นลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น ลงเรียนคอร์สใหม่ หรือทำผลงานให้โดดเด่นจนไม่มีใครกล้าดูถูกได้อีก ความโกรธครั้งนั้นอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณเติบโตอย่างก้าวกระโดด และถ้าเรามองย้อนกลับไปในโลกของคนดังหรือนักสร้างสรรค์ เราจะเห็นหลายคนที่ใช้ความโกรธเป็นแรงผลักดัน อย่างเช่น ไมเคิล จอร์แดน ตำนานนักบาสเกตบอล เขาเคยถูกโค้ชตัดชื่อออกจากทีมในวัยมัธยม ความผิดหวังและความโกรธที่เกิดขึ้นตอนนั้น ไม่ทำให้เขาถอย แต่กลับกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ผลักให้เขาซ้อมหนักกว่าคนอื่นหลายเท่า จนกลายเป็นนักบาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ หรือศิลปินหลายคนที่สร้างงานศิลปะระดับโลก ในวันที่เต็มไปด้วยอารมณ์ด้านลบ เพราะพวกเขาเลือกจะเอาความเจ็บปวดและความโกรธมาเล่าออกมาเป็นบทเพลง ภาพวาด หรือผลงานที่คนทั้งโลกจดจำ ถ้าเรามองลึกลงไป ความโกรธไม่ใช่สิ่งเลวร้าย มันเป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างในชีวิตที่เรารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม ไม่ถูกต้อง หรือไม่เป็นอย่างที่ควรจะเป็น และถ้าเราเอาสัญญาณนั้นมาเป็นแรงบอกให้เราลุกขึ้นแก้ไข ปรับปรุง และสร้างสิ่งใหม่ ความโกรธก็จะไม่ใช่อารมณ์ลบอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นแรงขับเคลื่อนชีวิต เพราะงั้น ครั้งหน้าที่คุณโกรธ อย่าเพิ่งผลีผลามตอบสนอง ลองถามตัวเองว่า ฉันจะเอาพลังนี้ไปทำอะไรดี คุณอาจจะเอามันไปออกกำลังกายจนร่างกายแข็งแรงขึ้น เอามันไปสร้างงานศิลปะ หรือใช้มันผลักให้คุณพิสูจน์ตัวเองในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม ลองเปลี่ยนมุมมองดูค่ะ คุณจะเห็นว่าไฟโกรธที่เคยคิดว่าเป็นอารมณ์ลบ อาจเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้คุณก้าวไปได้ไกลกว่าที่คิด สุดท้ายแล้ว ความโกรธก็เหมือนไฟค่ะ ถ้าเราใช้ผิดทาง มันก็เผาไหม้ทุกอย่าง แต่ถ้าเราใช้ถูกทาง มันจะเป็นแสงและพลังงานที่ทำให้ชีวิตของเราสว่างและเดินหน้าได้อย่างมั่นคง 3. มองหาบทเรียนในความโกรธ ทุกสถานการณ์มีสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้ เวลาเราโกรธ เรามักจะมองเห็นแต่ด้านลบ เห็นแต่ความรู้สึกที่มันร้อนรุ่มในใจ จนเผลอคิดว่าความโกรธเป็นอารมณ์ที่ไม่มีประโยชน์เลย ต้องรีบกำจัดออกไปให้เร็วที่สุด แต่จริงๆ แล้ว ความโกรธก็เหมือนกับกระจกบานหนึ่งที่สะท้อนให้เราเห็นจุดอ่อนในใจ เห็นสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ หรือสิ่งที่เรายังต้องพัฒนา ถ้าเรามองให้ลึกลงไป ความโกรธสามารถกลายเป็นครูที่ซ่อนตัวอยู่ในชีวิตเราได้ ทุกครั้งที่โกรธมันมีสาเหตุที่อยู่ข้างในเสมอ บางครั้งเราโกรธเพราะรู้สึกไม่ได้รับการยอมรับ บางครั้งโกรธเพราะเราคาดหวังมากเกินไป หรือบางครั้งโกรธเพราะเรายึดติดในมุมมองของตัวเอง พอเราหยุดและถามว่าจริง ๆ แล้วฉันโกรธเพราะอะไรคำตอบที่ได้มักจะพาเราไปเจอรากของปัญหา และตรงนั้นแหละคือบทเรียนสำคัญ สมมุติคุณโกรธเพื่อนร่วมงานที่พูดจาไม่ให้เกียรติ คุณอาจได้เรียนรู้ว่าคุณให้ความสำคัญกับการเคารพซึ่งกันและกันมากแค่ไหน หรือถ้าคุณโกรธเพราะคนอื่นไม่ทำตามแผนที่วางไว้ มันอาจสะท้อนว่าคุณยึดติดกับการควบคุมมากเกินไป และนี่คือสัญญาณที่บอกว่าคุณต้องฝึกปล่อยวางบ้าง เมื่อเราวางหาบทเรียนในความโกรธได้ เราจะไม่จมอยู่กับความรู้สึกนั้นนานเกินไป เพราะแทนที่จะเอาเวลาไปเถียงหรือตอกกลับ เรากลับเอาพลังที่มีไปใช้เรียนรู้และปรับตัว ยิ่งไปกว่านั้น การหาบทเรียนจากความโกรธยังทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเข้าใจคนอื่นมากขึ้นด้วย มีตัวอย่างจริงมากมายที่แสดงให้เห็นว่า ความโกรธกลายเป็นครูได้ เช่น เนลสัน แมนเดลา อดีตประธานาธิบดีของแอฟริกาใต้ เขาถูกคุมขังนานถึง 27 ปี ความโกรธที่มีต่อความยุติธรรมและการเหยียดสีผิวไม่หายไป แต่เขาเลือกที่จะเปลี่ยนความโกรธนั้น เป็นบทเรียนว่าความรุนแรงไม่สามารถแก้ความรุนแรงได้ เขาจึงใช้ความเข้าใจและการให้อภัยมาเป็นแนวทางนำพาประเทศไปสู่การสมานฉันท์และสันติภาพแทน หรืออย่างนักกีฬาโอลิมปิกหลายคนที่เคยพลาดพลั้งจนโกรธตัวเอง แต่กลับใช้ความโกรธนั้นเป็นบทเรียนให้รู้ว่าเขายังต้องฝึกซ้อมมากกว่านี้ และผลลัพธ์ก็คือชัยชนะในวันข้างหน้า ถ้าเรามองแบบนี้ ความโกรธไม่ใช่แค่การเผาไหม้ แต่เป็นสัญญาณที่ทำให้เรามีโอกาสหยุด ทบทวน และเก็บบทเรียนติดตัวไปใช้ในอนาคต มันช่วยให้เราแกร่งขึ้น ใจเย็นขึ้น และเข้าใจความเป็นมนุษย์ของทั้งตัวเอง และคนรอบข้างมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นครั้งหน้าเมื่อคุณรู้สึกโกรธ อย่าเพิ่งผลักมันออกไปทันที ลองถามตัวเองว่า ความโกรธครั้งนี้กำลังสอนอะไรฉันอยู่ คุณอาจได้เจอบทเรียนเล็กๆ ที่ทำให้คุณเติบโตได้มากกว่าที่คิดก็ได้นะคะ 4. เปลี่ยนฉากเปลี่ยนบรรยากาศ วิธีง่ายๆ ที่ช่วยสลายอารมณ์ร้อนทันที หลายครั้งที่เราเผลอปล่อยให้อารมณ์ร้อนเข้าครอบงำจนเหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบเราไว้แน่น ๆ เราอาจรู้สึกว่าต้องแก้ปัญหาให้ได้เดี๋ยวนั้น ต้องเอาชนะ ต้องพูด ต้องตอบกลับ แต่จริง ๆ แล้วสิ่งที่ง่ายที่สุดและได้ผลที่สุด กลับเป็นการถอยออกมานิดเดียว เปลี่ยนฉาก เปลี่ยนบรรยากาศ ให้ตัวเองได้หายใจใหม่อีกครั้ง สมองของเรามีความสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมโดยตรง เสียงดัง กลิ่นควัน ความแออัด หรือแม้กระทั่งห้องที่อึดอัด ไม่มีอากาศถ่ายเท สามารถทำให้อารมณ์ร้อนเพิ่มขึ้นได้แบบไม่รู้ตัว ในทางกลับกัน เพียงแค่เราเดินออกไปเจออากาศข้างนอก มองท้องฟ้า สูดลมหายใจ หรือเปลี่ยนจากห้องประชุมที่ตึงเครียดไปเดินเล่นในสวน สมองจะรีเซ็ตเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ถูกกดปุ่มรีสตาร์ท พลังงานลบที่สะสมอยู่จะถูกบรรเทาลงอย่างเห็นได้ชัด บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าปัญหาใหญ่ จริง ๆ แล้วไม่ได้ใหญ่เท่าที่เราคิด แต่เพราะเราจมอยู่ในบรรยากาศที่อึดอัดจนขยายมันให้โตขึ้น การเปลี่ยนฉากออกมาเหมือนการถอยหนึ่งก้าวเพื่อให้มองภาพรวมใหม่อีกครั้ง และนี่แหละที่ทำให้เรามองเห็นทางแก้ที่สงบ และสร้างสรรค์กว่าเดิม ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ สมมุติว่าคุณทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานระหว่างการทำโปรเจกต์ เสียงโต้เถียงดังขึ้นเรื่อยๆ จนคุณรู้สึกว่าแทบจะควบคุมไม่อยู่ ถ้าคุณยังนั่งอยู่ในห้องนั้น ความโกรธจะถูกกระตุ้นซ้ำๆจากน้ำเสียงและสีหน้า แต่ถ้าคุณขออนุญาตเดินออกไปเข้าห้องน้ำหรือออกไปยืนรับลมที่ระเบียงเพียงแค่ไม่กี่นาที ความรู้สึกจะเบาลงมาก พอกลับเข้ามา คุณอาจมองว่าเรื่องที่คุยกันก็แค่ความเห็นไม่ตรงกัน ไม่ใช่การต่อสู้ที่ต้องมีคนแพ้คนชนะ ในโลกจริงมีคนที่ใช้วิธีนี้แล้วประสบความสำเร็จเยอะมาก อย่างสตีฟ จ็อบส์ เขามักใช้การเดินเล่นกลางแจ้งเพื่อคิดงานและระบายความเครียด การเปลี่ยนบรรยากาศจากโต๊ะทำงานไปสู่เส้นทางเดินเรียบง่ายในสวน ช่วยให้เขาคลายอารมณ์ตึงเครียด และมองเห็นไอเดียใหม่ ๆ ได้เสมอ สิ่งนี้สะท้อนว่าการเปลี่ยนฉากไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ทั้งอารมณ์และความคิดไหลลื่นขึ้นได้ เพราะฉะนั้น เวลาคุณรู้สึกว่าหัวใจกำลังเต้นแรงด้วยความโกรธ ลองถามตัวเองว่า ฉันสามารถออกไปเปลี่ยนฉากได้ไหม ไม่ว่าจะเดินไปอีกห้อง ออกไปยืนมองท้องฟ้า หรือแม้แต่ล้างหน้าในห้องน้ำ วิธีเล็กๆ นี้สามารถสลายอารมณ์ร้อนได้ดีกว่าที่คิด และยังช่วยให้เรากลับมาเจอคำตอบที่ชัดเจนกว่าตอนที่นั่งอยู่ในบรรยากาศเดิมด้วยค่ะ จำไว้นะคะว่าบางครั้งสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่การแก้ปัญหาเดียวนั้น แต่เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อให้ใจเย็นพอที่จะมองเห็นคำตอบที่แท้จริงค่ะ
5. เขียนความรู้สึกลงกระดาษ ปล่อยโกรธออกมาโดยไม่ทำร้ายใคร เวลาเราโกรธ สิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในร่างกายก็คือ สารเคมีในสมองที่หลั่งออกมาอย่างรวดเร็วทำให้หัวใจเต้นแรง หายใจถี่ขึ้น ความคิดตีกันไปหมด และถ้าเราปล่อยให้ความโกรธนั้นพุ่งออกไปใส่ใครสักคน ผลลัพธ์ที่ได้ก็มักจะเป็นคำพูด หรือการกระทำที่เราเสียใจทีหลัง แต่ถ้าเราเลือกเขียนมันออกมาลงบนกระดาษแทน มันก็เหมือนการระบายความรู้สึกออกจากใจ โดยไม่ทำร้ายใคร และที่สำคัญ มันช่วยให้เราได้เห็นความคิดของตนเองอย่างเป็นรูปธรรม การเขียนเหมือนการเปิดวาล์วของหม้อต้มที่กำลังเดือด เมื่อเราจับปากกาและปล่อยให้ความโกรธ ความอึดอัด หรือความไม่พอใจไหลออกมาเป็นคำ มันทำให้เรารู้สึกเบาลงทันที เพราะอารมณ์ที่เคยวนอยู่ในหัว ถูกย้ายออกไปอยู่บนกระดาษแล้ว บางครั้งเราอาจค้นพบด้วยซ้ำว่า ความโกรธที่เรามี จริง ๆ แล้วไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้น มันอาจเป็นแค่ความเข้าใจผิด คำพูดเล็กๆ ของใครบางคน หรือความคาดหวังที่เราสร้างขึ้นเอง ข้อดีอีกอย่างของการเขียนก็คือ มันช่วยให้เราได้ใคร่ครวญมากขึ้น สมองซีกที่เกี่ยวกับเหตุผลและการวิเคราะห์จะเข้ามามีบทบาททันที เมื่อเราเรียงประโยคทำให้เราเห็นความสัมพันธ์ของเหตุและผล ว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนั้น และบางครั้ง การอ่านสิ่งที่เราเพิ่งเขียน ก็ทำให้เราหัวเราะกับตัวเองว่า นี่เรากำลังโกรธเรื่องเล็กน้อยแค่นี้จริง ๆ หรอ ลองนึกภาพ สมมุติว่าคุณเพิ่งโดนหัวหน้าตำหนิในที่ประชุมต่อหน้าคนอื่นๆ คุณอาจรู้สึกโกรธ อับอาย และอยากจะโต้กลับทันที แต่แทนที่จะเผลอพูดอะไรแรงๆ คุณหยิบสมุดเล่มหนึ่งมาเขียนว่า ฉันโกรธเพราะรู้สึกไม่ถูกให้เกียรติ ฉันรู้สึกว่าฉันทำงานหนักแต่กลับไม่ได้รับการเห็นค่า เพียงแค่คุณเขียนความรู้สึกออกมา มันก็เป็นการยอมรับอารมณ์ตัวเองโดยไม่ต้องไปทำร้ายใคร พอคุณได้ระบายเสร็จแล้ว กลับมาอ่านใหม่ คุณอาจเริ่มเห็นทางออกว่าควรจะขอคุยกับหัวหน้าแบบตัวต่อตัว เพื่อบอกความรู้สึกอย่างสงบและสร้างสรรค์มากกว่า มีหลายคนดังที่ใช้การเขียนเป็นเครื่องมือจัดการอารมณ์ หนึ่งในนั้นคือโอปราห์วินฟรีที่เคยเล่าว่าการเขียนบันทึกช่วยให้เธอปลดปล่อยอารมณ์ด้านลบ และทำให้เห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ รอบตัว เธอบอกว่าการเขียนทำให้เธอเชื่อมโยงกับตัวเองมากขึ้น และไม่ถูกลากไปกับพลังลบของอารมณ์ในแต่ละวัน เพราะฉะนั้น ถ้าวันไหนคุณรู้สึกโกรธจนอยากระเบิดออกมา ลองหยิบสมุดกับปากกา แล้วเขียนทุกอย่างออกมา ไม่ต้องคิดสวยงาม ไม่ต้องเรียงให้ดี แค่ปล่อยความรู้สึกทั้งหมดลงไป คุณอาจจะพบว่า แค่เพียงเขียน มันก็เหมือนยกหินก้อนใหญ่ที่กดทับหัวใจออกไป และทำให้คุณกลับมาควบคุมตัวเองได้อีกครั้ง โดยที่ไม่ต้องทำร้ายใครเลย
6. ใช้ความโกรธเป็นแรงบอกว่า อะไรสำคัญสำหรับเรา หลายคนมักมองว่าความโกรธเป็นอารมณ์ลบที่ควรถูกกำจัดออกไปทันที แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปจริง ๆ ความโกรธไม่ใช่ศัตรู มันคือสัญญาณที่ร่างกายและใจของเรากำลังส่งมาบอกว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่เราให้คุณค่ากำลังถูกท้าทาย หรือถูกละเลยอยู่ ความโกรธจึงกลายเป็นเหมือนสัญญาณเตือน ที่ทำให้เรารู้ว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา ลองสังเกตดู เวลาที่เราโกรธ มันไม่ใช่เพราะทุกเรื่องที่เกิดขึ้นหรอก เราไม่ได้โกรธกับทุกสิ่ง แต่เราจะโกรธกับสิ่งที่มันไปกระทบกับคุณค่าภายในใจของเรา เช่น คนที่โกรธ เวลามีใครมาพูดจาดูถูกเขา นั่นเพราะเขาให้ความสำคัญกับการได้รับการยอมรับ คนที่โกรธ เวลามีใครมาละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น นั่นเพราะเขาให้ความสำคัญกับความยุติธรรม หรือคนที่โกรธ เวลามีใครไม่รักษาสัญญา เพราะเขาให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ ความโกรธจึงไม่ใช่เรื่องที่ต้องกดทับ หรือหลีกเลี่ยงเสมอไป แต่สิ่งที่สำคัญกว่า คือเราต้องเรียนรู้ที่จะฟังมัน และแปลความหมายของมันออกมา เมื่อเราโกรธ เราอาจจะลองถามตัวเองว่า ฉันโกรธเพราะอะไร สิ่งนี้กำลังไปกระทบคุณค่าไหนในใจฉัน คำตอบที่ได้อาจทำให้เรารู้จักตัวเองชัดขึ้น และยังใช้ความโกรธเป็นพลังในการปกป้อง สิ่งที่เราเห็นว่ามีค่าได้อย่างมีสติ ลองนึกภาพ สมมุติคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความพยายาม คุณทำงานหนักมากในโปรเจกต์หนึ่ง แต่กลับถูกมองข้ามและไม่มีใครเห็นคุณค่าคุณ คุณอาจโกรธมาก แต่ถ้าคุณลองคิด ความโกรธนี้ก็กำลังบอกคุณว่า สิ่งที่คุณให้ความสำคัญจริง ๆ คือการได้รับการยอมรับในความทุ่มเทของคุณ ทีนี้คุณสามารถเลือกแล้วว่าจะปล่อยความโกรธนั้นออกไปอย่างไร จะใช้มันเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาผลงานให้ชัดเจนขึ้น หรือจะใช้มันเป็นแรงกล้าที่จะสื่อสารกับทีมว่า คุณต้องการให้คนเห็นความพยายามของคุณมากขึ้น มีตัวอย่างจากชีวิตจริงของเนลสันแมนเดลา อดีตประธานาธิบดีแอฟริกาใต้ ตลอดหลายสิบปีที่เขาต้องติดคุก เขามีความโกรธอยู่เต็มหัวใจ แต่สิ่งที่เขาเลือกทำไม่ใช่ปล่อยให้ความโกรธทำลายตัวเอง เขาใช้มันเป็นเครื่องยืนยันว่า สิ่งที่เขาให้ความสำคัญจริง ๆ คือเสรีภาพและความเท่าเทียม ความโกรธจึงกลายเป็นพลังที่ทำให้เขาอดทน ต่อสู้ และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งโลกเห็นว่า ความโกรธไม่ได้เป็นเพียงอารมณ์ลบ แต่มันคือพลังที่จะผลักดันเราไปสู่สิ่งที่เรามีคุณค่ามากที่สุด ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกโกรธ อย่าเพิ่งรีบผลักมันออกไป ลองฟังมันดีๆ เพราะบางทีมันกำลังบอกคุณว่า คุณรักอะไร คุณหวงแหนอะไร และคุณต้องการปกป้องอะไรในชีวิต ความโกรธอาจไม่ใช่สิ่งที่ควรถูกดับเสมอไป แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะใช้มัน มันจะกลายเป็นเข็มทิศที่ชี้ให้เราเห็นว่า สิ่งไหนสำคัญสำหรับเราจริง ๆ
7. โฟกัสการแก้ปัญหา แทนที่จะติดอยู่กับอารมณ์ วิธีพาความโกรธไปสู่การลงมือทำที่สร้างผลลัพธ์
เวลาที่เราโกรธ มักเป็นเพราะเรารู้สึกว่ามีบางอย่างไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง บางครั้งเราถูกทำร้ายด้วยคำพูด บางครั้งเราเจอกับความไม่ยุติธรรม หรือบางทีเรารู้สึกว่าตัวเองพยายามแล้ว แต่ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ควรจะได้ ความโกรธจึงพุ่งขึ้นมาเป็นเหมือนไฟในใจ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ไฟก้อนนี้จะเผาผลาญเราจนหมดแรง หรือมันจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานเพื่อทำสิ่งที่ดีกว่า ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้มันยังไง ถ้าเราเอาความโกรธไปหมุนวนอยู่กับอารมณ์ เราจะพูดซ้ำ คิดซ้ำ ดิ่งลึกอยู่กับสิ่งที่ไม่พอใจ เหมือนเอาน้ำมันราดกองไฟให้ลุกแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเราเลือกจะเบนความโกรธออกมาเป็นการแก้ปัญหา มันจะกลายเป็นแรงผลักที่ทำให้เราลุกขึ้นขยับมือ ขยับเท้า เพื่อหาทางออกใหม่ๆ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้ามีคนวิจารณ์งานเราแรงๆ จนเรารู้สึกเจ็บแทบระเบิด เรามีสองทางเลือก 1 คือเอาเวลาไปนั่งคิดวนว่าทำไมเขาต้องพูดแบบนั้น จนเสียทั้งวัน หรือ 2 คือหยิบความโกรธนั้นเป็นพลังปรับปรุงงานให้ดีขึ้น จนไม่มีใครมาดูถูกได้อีก ความโกรธไม่เคยหายไปเอง แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือทิศทางที่มันจะไหลออกไป และทิศทางที่สร้างผลลัพธ์ คือการมุ่งไปที่ปัญหาจริง ๆ ไม่ใช่หมกมุ่นอยู่กับความรู้สึก ลองมองไปที่ตัวอย่างของโทมัส เอดิสัน ตอนที่เขาล้มเหลวในการทดลองกว่าพันครั้งเพื่อสร้างหลอดไฟ ถ้าเขาเลือกที่จะจมอยู่กับอารมณ์ล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า เขาคงหยุดกลางทางไปนานแล้ว แต่สิ่งที่เขาทำคือ โฟกัสที่การแก้ปัญหาในแต่ละครั้งมากกว่าความผิดพลาด เขาไม่ได้บ่นว่าทำไมมันไม่สำเร็จ แต่กลับมองว่า ครั้งนี้ฉันได้รู้ว่าวิธีไหนที่ไม่ work การไม่ติดกับอารมณ์ลบ แต่หันมาจับจ้องที่การหาทางออก คือสิ่งที่ทำให้เขาก้าวสู่ความสำเร็จ อีกกรณีหนึ่งคือมหาตมะคานธี ความโกรธที่เขามีต่อความไม่ยุติธรรม จากการปกครองอาณานิคม ไม่ได้ถูกระบายออกมาเป็นความรุนแรงหรือการตอบโต้ด้วยกำลัง แต่เขาเลือกจะใช้ความโกรธนั้นเป็นพลังขับเคลื่อนแนวทางอหิงสา และกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงประเทศอินเดียในที่สุด เขาไม่ได้ติดอยู่กับความรู้สึกโกรธ แต่เอามันเป็นเชื้อเพลิงในการหาทางออกที่ยิ่งใหญ่กว่า เพราะฉะนั้น เวลาที่คุณกำลังโกรธ ลองหยุดหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ปัญหาจริง ๆ ที่ฉันกำลังเผชิญคืออะไร และฉันสามารถทำอะไรได้บ้างตอนนี้เพื่อแก้มัน คำถามเหล่านี้จะพาคุณออกจากวังวนของอารมณ์ ไปสู่การลงมือที่สร้างผลลัพธ์จริง ๆ จำไว้นะคะ ความโกรธไม่ใช่ศัตรู แต่วิธีที่เราเลือกจัดการมันต่างหาก ที่เป็นตัวตัดสินว่า ไฟในใจเราจะเผาเราทิ้ง หรือจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานเพื่อสร้างสิ่งใหม่ที่ดีกว่า และทุกครั้งที่เราเลือกโฟกัสที่การแก้ปัญหา เราไม่ได้แค่ดับไฟโกรธในตัวเอง แต่ยังสร้างก้าวใหม่ ที่ทำให้ชีวิตเราเดินไปข้างหน้าด้วยความเข้มแข็งมากขึ้นด้วย เห็นไหมคะ ว่าความโกรธไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเสมอไป แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะจัดการ และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังบวกได้ มันจะกลายเป็นเชื้อไฟที่ผลักดันให้เราพัฒนาตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าอย่างมีพลังมากขึ้น แล้วคุณล่ะคะ เคยลองเปลี่ยนความโกรธให้เป็นแรงขับเคลื่อนชีวิตบ้างหรือยังคะ ลองเล่าแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพราะเรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mindset มั่งคั่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ที่จะช่วยพัฒนาชีวิตและจิตใจให้แข็งแรงขึ้น
ขอบคุณที่รับชมและรับฟังจนจบ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ